อะดึงดึงเอาเงียบแล้ว
มันเมีย
มันเหนื่อย อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
จำเลย
ดึงดึงดึง
ปุ่นมันเอาขาขาแกกัน
พูดเนี่ยเออฉลาดแท้วะอะดึงดึงดึง
ขา
อะดึงดึงดึง
บ่ยันนะ บ่ยันให้มันเด็ดเองไหม
เก่งจังเลย
ปุ่นมันเมียกระจอไปเห็นปะ
เวลาก็เก่งแท้วะโอ้ลาเมียแต่ลูกบุ้ยลาเมียอะดึงดึงดึง อะดึงดึงดึง ดีเนาะคันเฮาใส่เศร้าจะมันสิกิ่งไปใส่เนาะอันตรายเด็กน้อยหัว
ถึงจะ
ล้มหัวน้อยจังซี่โอ้
จะถึงจะจะถึงจะเพิ่นน่ะ
เพื่อนเอ้ย เอ้
ปวดปวดเบิ่งมันเฮ็ดขาไปเดี๋ยวว่าบ่ยันนะ
ย ผู้ใหญ่บ้านสิมาเลี้ยง ผู้ใหญ่บ้านสิมาเลี้ยงหลานสำบายแท้
บอกว่าบ่ยันมันน่ะอยากให้มันขาอยากให้มันย่นไปเองไหม
<laughs> เนาะ อะดึงดึงดึง
มันยันแล้วมันก็เอาขาก่อกันไว้
ดึงดึงดึง <laughs> เอ้ยเป็นได้แข็งแรงอยู่6 หรือ 7 เดือนกว่าเนี่ย
หก
โอ้ย 6 เดือน
ใจกินมันจับโอ้โอ้กูเมียกูเมียมันเต้นให้แต่เนาะ
ดึงดึงดึง
กูบ่จับมันดอกกูเมียแต่เนาะ
คันอุ้มมันสิโดดบ่ มันได้โดดแบบนี้เด้อะดึงดึงดึง โอ้ย มันก็เป็นแต่อารมณ์ดีอยู่เต้นตลอด
โอ้หนาว
โอ้
เอาคุณเมียมันแก่แค่จังซั่นล่ะเอาคุณเมียนั่น
เออ เออดึงดึงดึง
เอาน้ำกินแน่นี่